เราไปเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่น ที่นี่คือลิงอุรังอุตังนะ นี่ลิงอุตัง นี่ลิงอุรังอุตังนะ พาอีพาลา นี่คือเล็กนะคะ นี่คือเสือนะคะ นี่คือเสือนะคะเมียแคทค่ะ นี่เป็นตัว ผมอยากได้ส่งตัว ฮิปโป ตัวใหญ่ๆ นี่คือนกเพนกวินนะครับ นี่คือนก มันก็เป็นนกเพนกวินนะ โอ้โห นกเพนกวินเป็นแบบนี้แหละ
ถือว่าค่าถ่ายรูปครับครั้งที่สองครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสามมาเลยครับเจ็ดหัว ไม่มีปัญหาครับกระโดดได้อยู่แล้วมันสลัวสลัวเลยไหมเอาชุด รอบห่วงได้ไหมรอบแรกหนึ่งห่วงพร้อมแล้วหนึ่งสองสามมาเลยครับหนึ่งห่วง กระโดดไปที่หนึ่งโค้งครับแหม
บ๊ายบาย